คู่หูคู่งาม ครูกายแก้วมูยังไงให้
รวย
รวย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 
ค่ะ
ก่อนอื่นก่อนจะรู้วิธี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผมขอต้อนรับเข้าสู่
คู่หูคู่งาม
คู่งามครับผมเจอกันเป็นประจำครับวันนี้เกริ่นสักขนาดนี้ช่วงนี้พี่กล้วย
ค่ะ ใช่ค่ะ
ไม่พูดถึงครูกายแก้ว
ไม่ได้เลยถือว่าตกเทรนมากๆเลย
ไม่ได้จริงนะ เป็น Talk of the Town เลย
ค่ะ
ใครผมคนนึงละเพิ่งรู้จักเอาจริง
ค่ะ
นะถึงแบบชื่นชอบเรื่องเกี่ยวกับมูเนี่ยแต่เพิ่งรู้จักจริงหลายคนก็เหมือนกันแต่ทั้งที่ครูกายแก้วเนี่ยเขาบอกว่าฮิตมานานสำหรับคนที่สายนี้จริงๆนะอ่ะเดี๋ยววันนี้เรามาดูกันว่ามูยังไงครูกายแก้วมีที่มายังไงเดี๋ยวได้รู้แน่นอนวันนี้ต้องติดตามนะครับผมแต่อีกอย่างหนึ่งที่ไม่ติดตามไม่ได้
ค่ะใช่ ค่ะ ไม่ได้เลย
พี่กล้วยนี่เลยครับ
งามหนึ่งงามสองของเรานั่นเองนะคะเขียวไวเขียวทนเขียวเร็วไร้โรคแมลงนะคะ
จ้า ครับ ครับ
ส่วนงามสองบำรุงดินเร่งดอกเร่งผลดูดซึมไวแค่หนึ่งนาทีเท่านั้น
อืม สุดยอดครับอย่าลืมครับโปรโมชั่นด้วยนะตอนนี้ยี่สิบสายที่เรามาฝากกันเป็นโปรพิเศษครับเอาไปเลยซื้อสองชุดแถมอีกหนึ่งชุดรวมทั้งหมดเป็นหกขวดราคาสองพันสี่ร้อยบาทนะครับ
ค่ะ สองพันสี่ร้อยบาทนะคะ
ใครยังไม่เคยใช้อยากให้เปิดใจลองใช้ดูส่วนใครที่ใช้แล้วคงไม่ต้องแนะนำอะไรกันมากเพราะหลายคนใช้ซ้ำ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ซื้อซ้ำเดี๋ยวจะดียังไงเออเดี๋ยวเราได้ฟังเกษตรกรด้วยนะ
รีบโทรมานะคะ ได้ค่ะ เดี๋ยวบอกเบอร์โทร
เออเบอร์โทรย้ำหน่อย
เบอร์โทรก่อนนะคะ โทรมาสั่งซื้อตอนนี้เลยนะคะที่เบอร์ศูนย์
ครับ
แปด สอง สี่สี่สองสามหกสองหก
สี่สี่สองสามหกสองหกนะครับ
นะคะ หรือ add ไลน์นะคะ at sign เกษตรงามก็ได้
จ้า
อยากเมาส์อะไรปัญหาชีวิตเรื่องเกษตรหรือใช้งามของเราไปแล้วเนี่ย
ได้หมดเลยนะ เป็นยังไงบ้าง
ได้ผลดีหรือมีปัญหาอะไร โทรมานะคะ เดี๋ยวให้เข้ารายการเลยวันนี้
ได้เลย นะเราก็อยากอยากจะรู้อยากจะรับทราบไม่ต้องเขิน
ค่ะ ไม่ต้องเขินเลย โทรมาเลยค่ะ
บางคนแบบเฮ้ยเขินสำเนียงเราคุยออกกล้องไม่ต้องกลัว
ไม่ต้องกลัวใดๆทั้งสิ้น
ชอบเลยผมชอบเลยฮะชอบเลยอันไหนไม่เข้าใจเอ๊ะหลอกลวงหรือ
ค่ะ ใช
พูดเอาเลยฮะเต็มที่ฮะเราอยากรู้
่
feedback อยากรู้ว่าคุณใช้งามแล้วเป็นยังไงกำไรงามจริงหรือเปล่าแล้วผมเชื่อว่าพี่น้องลูกค้าเกษตรกรที่ใช้งาม
ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ที่กำลังตัดสินใจเขาก็อยากฟังเหมือนกันว่า
ใช่ค่ะ
เออใช้ดีไหมนะ
งามของเรานะคะ
ครับ
ใช้ได้กับทุกพืชเลยนะคะเน้นย้ำอีกหนึ่งรอบ
อืม อะไรบ้างพี่กล้วย
โอ้โห ใช้ตั้งตั้งแต่ข้าว
อ่า
อ้อยมันนะคะ
ครับ
ผลไม้ผักสวนครัวไม้ดอกไม้ประดับ
อืม
ทุกอย่างเกี่ยวกับพืชใช้ได้หมดเลย ที่สำคัญนะคะ
ใช่
ของเราเป็นชีวภาพ
หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ครับผม
หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ คุณลูกค้าทุกท่านนะคะ ไม่ต้องไปบินตรงไปถึงยุโรปและอเมริกา
อืม เออไปซื้อสารเคมีใดๆมาเปิดตัวที่นี่
เราซื้อลิขสิทธิ์ที่นี่ที่แรกนะคะเจ้าเดียวเลยนะคะ เจ้าแรกเลยนะคะ
ครับ
ที่อยู่ในไทย รีบโทรมาสั่งกับเรานะคะ
นะครับ
ก่อนโปรโมชั่นของคุณจะหมดนะคะ
ครับอ่ะตอนนี้อยู่ในสายแล้วนะฮะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ
ใครโทรมาเอ่ย
สวัสดีครับ
ครับ
อ่ะอันนี้ชื่อคุณคุณพ่อธงชาติหรือเปล่าครับ
ครับ
อ่าคุณพ่ออยู่จังหวัดอะไรครับเนี่ย
สวัสดีค่ะ
จังหวัดลพบุรีครับ
คนลพบุรีเมืองลิงใช่ไหม
ครับ
อ่าคุณพ่อธงชาติครับคุณพ่อบ้านที่บ้านปลูกอะไรครับเนี่ย
ก็ปลูกทำนาครับ
อ๋อทำนานะเป็นกี่ไร่ครับเนี่ยกี่ไร่
ครับ ประมาณหกสิบไร่
โอ้โห
โอ้โห
วันนี้เจอแต่
โอ้ผมตกใจ
เกษตรกรเท่าแก่ทั้งนั้นเลยแบบเศรษฐีทั้งนั้นเลย
เออขออนุญาตตกใจนะฮะแล้วคุณคุณพ่อธงชาติได้ลองใช้งามหรือยัง
ยังครับเพิ่งใช้เนี่ยครับเพิ่งใช้
อ๋อเพิ่งใช้ใช่
ใช้ครับ
อ๋อใช้ครั้งแรกเหรอคะคุณพ่อ
ไหมอ๋อเพิ่งใช้ครั้งแรกนะฮะ ปุ๊บอ่าเป็นยังไงบ้างตอนใช้
ครับ ก็ผมก็ดูเขียวดีนะครับ
อืม
อ๋อดูเขียวดี จาก
ครับ
จากเมื่อก่อนเนี่ยเป็นยังไงบ้างคุณพ่อเมื่อก่อนที่ตอนปลูกข้าวใหม่ๆเนี่ย
ทุกก่อนตอนนั้นผม มันใส่ข้าวเออหอมปทุมตอนนี้เปลี่ยนมาเป็นข้าวขาว
ค่ะ
อ่า
ขาวเก้าห้า
แล้วเป็นยังไงบ้างครับคุณพ่อกำไรการขายข้าวช่วงที่ผ่านมาเนี่ยกำไรดีไหมฮะ
มันก็ กำไรมันก็พออยู่ได้ครับเพราะผมทำเองด้วยมันไม่ได้จ้างเขาหมด
อ่าอันนี้ที่คุณพ่อด้วยใช่ไหมครับ
อื ม
ครับ
อ่าพี่กล้วยพี่กล้วยมีอะไร
มันมันมันใช่ที่ของผมที่ที่
อ่ะ
อ
เช่า
อ๋
๋อที่เช่าก็รวยได้นะคะคุณพ่อ
อ
โอ้โห
เออใช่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 
และคุณพ่อเจองามได้ยังไงเอ่ย
ก็ดูโทรทัศน์นี่แหละครับ
อ๋อ ดูโทโทรทัศน์แล้วก็โทรมาสั่งเลยใช่ไหมคะ
ครับ
อ๋อ และฉีดไปกี่วันแล้วจ๊ะคุณพ่อ
เพิ่งฉีดไปสองครั้งนะครับ
อ๋อ ฉีดไปสองครั้งแล้ว ข้าวเป็นยังไงบ้างจ๊ะพ่อ เขียวขึ้นไหม
ก็ มันก็เขียวโตดีเหมือนกัน
อ๋อแตกกอดีไหมพ่อ
โตดี ครับ
แตกกอดีเลยใช่ไหมคะ ตอนนี้ข้าวคุณพ่ออายุได้กี่เดือนแล้วจ๊ะ
ครับ เพิ่งได้เดือนนึง
อ่า
อ๋อ ได้เดือนหนึ่งเขียวไวเขียวเร็วเลยนะ
เดือนก็ เดือนก็สองวันเนี่ยเพิ่งเดือน
อ่า
อ๋อ และเห็นผลภายในกี่วันจ๊ะพ่อฉีดงามไปเนี่ย เห็นผลเร็วไหมพ่อ
มันก็ ฉีดแล้วมันก็ดูเขียวมาเรื่อยๆครับ
โอ้โห
ครับ
ฉีดแล้ว
สองสามวันมันก็เขียวมา
อื ม
แล้วแล้วคุณพ่อใช้เยอะไหมครับงามอัตอัตราส่วนนี่เท่าไหร่จำได้ไหมครับคุณพ่อ
มาครั้งแรกครั้งแรกไอ้ขวดนึงเห็นบอกว่ายี่สิบห้าไร่ก็ใส่ นึกว่าไม่รู้ว่ามันสองขวดผสมกันได้ยี่สิบห้าไร่อัน
อ๋อ ค่ะ
ได้ห้าสิบไร่ก็ใส่ไปครั้งแรกใส่เยอะหน่อย
อ๋อ
ใส่สุดเลยใส่สุดเลย ฮะ
แล้วเป็นยังไงบ้างครับพ่อ เขียวเลยใช่ไหม
เขียวเลยเนาะ
ก็เขียว
อัตราส่วนเท่าไหร่พ่อฉีดกับโดรนใช่ไหมคะ
เพราะครั้งแรกนั้นน่ะใส่ไป นา
ค่ะพ่อ
สั่งมาสองมาสองชุดนะแถมชุดหนึ่ง
อ่าใช่ครับ
ใส่สี่ครั้งแรกนั้นเหลืออยู่ ขวดเดียว
โอ้โห
อ๋อ
พ่อใส่เข้มข้นจัดเต็มเลยใช่ไหมคะ
ครับ
แสดงว่าข้าวพ่อเขียวเนี่ยไม่เป็นอะไรเลยใช่ไหม เพราะใส่อัตราเข้มข้นกว่าเดิม
อย่าง ก็ดูมันเขียวไม่เป็นไรครับ
อ่า
โอ้ การันตีเลยนะพ่อเนาะ
ครับ
เรื่องแมลงนี่เป็นไงบ้างครับคุณพ่อ
ค่ะ
ก็ไม่ไม่เห็นมีเนี่ยไม่ไม่เห็น
โอ้โหว้าวเลยคุณดิน
ไม่เห็นมีแมลงย้ายไปไปที่คนอื่นหรือเปล่า <laughs> ไม่ใช่
ก็ยังไม่รู้เหมือนกัน
อืม
เออยังไม่รู้นะเดี๋ยวคุณพ่อรอติดตามผลให้ผมหน่อยนะว่าใช้แล้วดีไหมอะไรยังไงนะ
ครับครับ
นะแต่ผมยืนยันได้ว่าดี
เพื่อนบ้านมาทักบ้างหรือยังว่าข้าวคุณพ่อเกี่ยวขึ้นเนี่ย
เออเออ
ครับ คนนี้คนขายไปก็มาเอาเข้ามันงามดียังเขา
โอ
อ่
ก็พูด
้
า
พ่อต้องสมัครเป็นตัวแทนงามแล้วหนูว่าเนี่ยเอาไปขายเลย
<laughs> ชวนชวนคุณพ่อซะอย่างนั้น ครับ
เนาะพ่อเนาะ
เพราะเพราะว่าเขาหว่านพร้อมกันวันเดียวกันเขายังไม่โตเท่าเลยื
อ ม
โอ้โห
โอ้เดี๋ยวนี้เทียบเทียบกันให้เห็นเห็นเลยนะครับคุณผู้ชมคือ
ครับ
ข้าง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 ๆสวนไอ้ข้างๆไร่ใช่ไหมครับคุณ
ครับ
ค่ะ
พ่อข้างๆนา
ครับติดกันเลยนาติดกัน
อ๋อทำพร้อมกันเลย
อืมติดกันเลย
เออเขาหว่านวันเดียวกันเลย
อืมไงคุณพ่ออย่าลืมไปแนะนำให้พี่เขาด้วยนะ
อืม
ครับครับ
นะเขาจะได้แบบงามกันทั่วถึง อยากให้รวยกันทั่วหน้าคุณพ่อ
ครับ
นะ
ก็เดี๋ยวต้อง ดูผลผลิตเนี่ยมันจะเป็นยังไง
อืมได้ค่ะพ่อ
ได้เลย ได้เลยเป็นยังไงแบบส่งข่าวบอกเราด้วยนะ
การันตีเลยคุณพ่อ
ครับครับ
นะ
หนึ่งไร่คุณพ่อต้องได้หนึ่งเกวียนกว่าแน่นอนถ้าใช้งามของเรา
ถ้าเนี่ยเดี๋ยวก็ถ้าเกี่ยวเสร็จก็เดี๋ยวจะสั่งมาชุดพิเศษเลยครับ
โอ้โห
โอ้โห คุณพ่อนี่ใจดีจริงๆคนลพบุรีนี่ไม่ทำให้ผิดหวังจริงๆนะฮะคุณผู้ชมอ่ะใจดีแบบนี้ อ่าคุณพ่อคุณพ่อชอบดูดวงไหม
อ่า
ชอบไหมครับคุณพ่อ
อ่า
ชอบดูดวงไหมครับคุณพ่อ
ไม่ไม่ค่อยชอบเหมือนกันครับไม่
อ๋อไม่เป็นไร
ไม่ไม่
ค่อยชอบ
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรมีมีคำถามอะไรไหมถามแม่หมอกล้วยสักคำถามหนึ่งไหมอันนี้แถมฟรีคุณพ่อ
ดูครับ ครับไม่รู้จะถามไหมจะรวยไหม
อ๋อ
เอ้ย
พ่อใช้งานแล้วต้องรวย
อ่ะ
ต้นทุนเราถูกลง
ครับ
อืม
กำไรต้องเยอะขึ้นแน่นอนคุณพ่อทำนาหกสิบไร่นะคะได้ไม่ต่ำกว่าเจ็ดสิบเกวียนแน่นอนไม่ต้องดูดวงเลยเพราะใช้งามของเรานั่นเอง
ครับ ครับ
นะคุณพ่อก็ดูเสียงเป็นคนขยันขันแข็ง
ครับครับ
ใช
เสียงแข็งแรงด้วย
่ ใช่ค่ะ
คุณพ่อยังดูแบบโอ้โหเสียงยังหนุ่มอยู่เลยนะฮะ นะ
ค่ะ
นะ
โอเคขอบคุณมากค่ะคุณพ่อวันนี้นะ
ขอบคุณนะครับคุณพ่อเดี๋ยวติดตาม
ย้ำอีกที
ครับ
ผลงาน
หนึ่งพี่บิน
ครับ
ย้ำอีกทีหนึ่งไม่ใช่หน้าม้านะ
ย้ำอีกทีคุณพ่อเนี่ยไม่ใช่หน้าม้าใช่ไหมครับ ไม่ใช่ทีมงานนะคนใช้จริงนะ
ครับครับ ครับ จริงครับ
โอ้โหเสียงยืนยันนะ
ให้งามกี่เปอร์เซ็นต์ ถ้าหนึ่งร้อยคะแนน
หนึ่งร้อยคะแนนให้ผลิตภัณฑ์เรากี่
หนึ่งร้อยก็นะก็ให้ร้อยเต็มร้อยเลยครับ
โอ้โห
มีร้อยให้ร้อยสุดยอดครับคุณพ่อ นะฮะ
ครับ
ขอให้ผลผลิตเจริญงอกงามกำไรเบ่งบานเลยนะครับคุณพ่อรวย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 นะครับผม
ครับครับครับ
นะครับผมขอบคุณมากคร
ขอบคุณค่
ขอบั
บ
ะ
ครับขอบคุณครับ
โอ้โหคุณผู้ชมคะ
นี่
สุดยอดมากเลยค่ะ คุณพ่อนะคะ
ถูกต้อง
ทำนาทั้งหมด หกสิบไร่
หกสิบไร่
และฉีดไปแค่สามวันเอง
อืม
ข้าวเขียวขึ้นทันตาเลยนะคะ
นะ
ใครที่ยังไม่สั่งซื้อนะคะ
ครับ
รีบโทรมาสั่งนะคะก่อนโปรจะหมด
ด่วนด่วนเลยครับ ย้ำโปรอีกทีนะครับตอนนี้ครับถ้าคุณซื้อหนึ่งชุดแถมอีกหนึ่งชุดไม่ใช่สิซื้อหนึ่งชุดสองชุดแถมอีกหนึ่งชุด
ใช่ค่ะ ค่ะคุณดิน ซื้อสองชุด
<laughs> นะครับคุณผู้ชม
คุณดิน คุณดินจะขึ้นราคาแล้วนะคะคุณผู้ชม
เมื่อกี้ฟังคุณพ่อไงก็โอ้โหคุณพ่ออยากได้ชุดใหญ่เอาเนี่ยผมจัดให้เนี่ยหนึ่งชุดสองหนึ่งชุดยังไม่พอซื้อสองชุดสิเราก็เลยแถมอีกหนึ่งชุดเป็นหกขวดจ้า
ค่ะ
สองพันสี่ร้อย บาทเท่านั้นยี่สิบสายเมื่อกี้คุณพ่อหกสิบไร่
คุณดินไม่อยากขายแล้วราคาสองพันสี่ร้อย
โอ้โห
นี่คุณดินไม่อยากขายแล้ว คุณดินจะขึ้นราคาแล้วนะคะ คุณผู้ชม
ขึ้นไม่ได้บริษัทบอกขึ้นไม่ได้
รีบ รีบโทรมานะคะ ก่อนโปรจะหมดนะ
รีบ ก่อนก่อนผมจะขึ้นราคาโดย
ใช่
อัตโนมัติแต่เมื่อกี้เห็นไหมคุณผู้ชมอันนี้เป็นเคสตัวอย่างเลย
ค่ะ
เนี่ยคนไม่ชอบดูดวง
ใช่
ไม่ดูก็ได้ ไม่ดูก็ได้ คือบางคนไม่ชอบอะจริงๆนะ
คือทำ ใช่
ไม่ติดเลยบางคนบางคนอาจจะมีสองประเภทที่ที่โทรมาหาเรา
ค่ะ ค่ะ
บางทีอยากดูดวงอย่างเดียว
ใช่
อยากดูดวงอยากดูดวงเกษตรกรรมไม่ทำด้วยบางคน กับอีกเคสหนึ่งคือ ไม่ฉันไม่ได้สนใจดูดวงฉันสนใจแต่ผลผลิตอย่างเดียว
ทำอย่างเดียว ใช่
ขยันขันแข็งอันนี้ดี
ดี
เขาบอกว่านอกจากเชื่อหมอดูการเชื่อตัวเองอ่ะดีที่สุดพี่กล้วย
ดีที่สุดค่ะ
ใช่เวลาเราจะไปไหนมาไหนถ้าเราเชื่อมั่นในตัวเอง
ใช่ค่ะ
ยังไงก็ดีแต่ส่วนเรื่องหมอดูเขาเรียกอะไรนะเป็นการ
หมอดูอะค่ะ คู่กับหมอเดา
อ่ะอันต้องย้ำกัน
ย้ำอีกนิดนึงนะคะ
ครับ
ใครที่มาดูดวงแล้วเนี่ย
อืม
สิ่งที่ไม่ดีรู้สึกไม่สบายใจ
จ้า
แนะนำเลยให้ทิ้งไปเลย
นะ
จำแต่เรื่องดีๆและนำไปปรับใช้ในชีวิตนะคะย้ำนะคะ
ดีๆนะครับ
ดูให้เป็นข้อคิดเตือนใจ
อืม
ไม่ต้องดูให้เกิดความเครียดความไม่สบายใจนะคะ
ใช่
หมอดูต้องคู่กับหมอเดา
อืม
ศาสตร์แต่ละศาสตร์หมอดูแต่ละคนจะดูไม่เหมือนกัน
ใช่
บางคนก็ดูดี บางคนก็ดูไม่ดีแล้วแต่ศาสตร์เราเคารพกันนะคะ
ใช่เลย แน่นอน
ใช่ค่ะ ที่สำคัญนะคะ
ครับ
ใครนะคะ มีปัญหาเรื่องใดก็แล้วแต่ เมื่อกี้เนี่ยคุณพ่อธงธงธงชัยหรือเปล่าชื่ออะไรนะ
กิ้งกลางมา ธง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 ชาติธงชาติ
คุณพ่อธงชาติ
เออนี่นี่
โทรมาเนี่ย เขาไม่ต้องการดูดวง แต่เขาอยากมารีวิว
อ่ะอยากบอกต่อ
เล่าให้ฟัง อยากบอกต่อ
ว่าคนที่ใช้จะเป็นยังไง
ใช่ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ ไม่ต้องดูดวงก็ได้นะโทรมาสั่งก็ได้ใช่ค่ะ
อืม ได้เลยนะคุณพ่อบอกว่ารอบหน้าจะจัดชุดพิเศษเลยจัดหนักให้เลยนะฮะอ่ะเมื่อกี้ได้ฟังรีวิวเกี่ยวกับสินค้าแล้วแล้วอยากจะรีวิวเกี่ยวกับครูอ่าครูกายแก้วสักหน่อยหนึ่งตอนแรกอะไม่มีใครรู้จักเลยนะพี่กล้วย
ค่ะ ค่ะ ใช่
แต่ว่าไม่มีใครมีคนที่เขา
นับ
นับถืออยู่แล้วรู้จักอยู่แล้วแต่เพิ่งมารู้จักตอนที่เป็นข่าวคือรถขนเขาเรียกอ่าเขาเรียกว่าจะลุกปั้น
ใช่ ค่ะ
จะมาเอามาให้คนบูชาที่รู้สึกว่าเป็นชื่อโรงแรมเดอะบาซ่าเดอะบาซ่าตรงรัชดา
อืม
แล้วไปติดองค์ท่านไปติดตรงสะพานลอย เป็นข่าวเลยวันนั้นรู้สึกว่า
อ๋อ
โอ้เปี้ยงป้างขึ้นมาเลยเปี้ยงป้างเพราะอะไรเพราะเขาเรียกว่าลักษณะของท่านที่โดดเด่น
ค่ะ ใช่
อย่างแรกเลยมีรู้สึกเห็นชัดๆเล็บสีแดงในตาสีแดงมีเขี้ยว
ในตาสีแดง เล็บสีแดงในตาสีแดง
มีเขาเรียกมีปีกแล้วองค์สีดำ
มีปีก ใช่
โอ้โหเขาเรียกว่าหลายคนก็สงสัยว่ามีที่มาที่ไปยังไงพี่กล้วยยังพอมีเวลาให้เกริ่นสักนิดนึงไหม
ครูกายแก้วนะคะ
เออเออขอเกริ่นนิดนึงอ่ะ
ครูกายแก้วเนี่ย
ครับ
ถือว่าเราไม่ลบหลู่ท่านเนาะ
อืม
พูดในทางที่เราองค์ความรู้ที่เราเราเรา
อ่า
สืบประวัติมา
ครับ
พอสังเขปนะคะ
อืม
ครูกายแก้วเนี่ยเป็นเป็นเป็นคนนะคะที่ไม่เคยมีใครเห็น
อืม
แค่เขานะคะ ระลึกถึงระลึกหา แล้วก็เป็นการร่างรูปเท่านั้นนะคะแต่
อืม อืม
ใครที่นับหน้าเป็นลูกศิษย์ลูกหาเนี่ยเขาจะขออะไรเขาจะได้
อืม
ทุกอย่างเลย
อ่า เขาเรียกว่าเป็นเป็นเป็นเอ่อเกี่ยวกับด้านด้านเขาเรียกอะไรนะความร่ำรวยใช่ไหมโชคลาภเออ
ความร่ำรวย โชคลาภเพราะว่าคาถาของครูกายแก้วเนี่ยขึ้นต้นโดยมะอาอุคือปิดทุกอย่างเลยนะ
ครับ อ๋อเหรอคำว่ามามาอาอุอ่าอ่า
คาถามะอาอุคือปิดทุกด้านเลยเพราะฉะนั้นแล้วมะอาอุเนี่ยถ้าใช้ในทางที่ดีนะคะก็คือแบบปิดทุกช่องทางเงินเนี่ยไม่ไม่ไปไหนมาอยู่ที่เราอย่างเดียวเข้ามาก็ไม่ออกแต่อีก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 ความหมายหนึ่งนะคะเป็นความหมายที่ในทางมนต์ดำ
ครับ อืม ครับ อ๋อ
ถ้าเขาเอาไปใช้เนี่ยเป็นทางไสยศาสตร์นะคะคือคือถ้าคนนั้นเอาไปใช้ในทางที่ไม่ดีนะคะมะอาอูเนี่ยเป็นขนาดปิดทุกอย่างเหมือนกันปิดทึบเลยปิดมืดสนิทเหมือนกันนะคะมีสองนัยยะ
ยังไง อืม ครับ อ๋อ อ่า
แต่ที่เรามาเกริ่นเกริ่นบอกอะค่ะ
อ่า
ทุกสิ่งทุกอย่างทุกท่านนะคะ
อืม
ไม่ว่าจะคนที่เชื่อก็ดีหรือไม่เชื่อก็ดีนะคะ
ครับ
อันนี้มาเป็นเล่าขานบอกเล่า
อ่า
เราต้องเคารพสิทธิ
เออใช่
ของแต่ละบุคคล
อันเนี้ยเพราะมีประเด็นตอนนี้มีประเด็นมีประเด็นในในโซเชียลอยู่
ค่ะ โอเค
ในส่วนคนที่ยังไม่เชื่อ
ค่ะ
เขาก็รู้สึกว่าเอ๊ะนี่จะทำให้งมงายหรือเปล่าส่วนคนเชื่อเขาบอกก็บูชามานานแล้ว
ค่ะ ได้เลย
น่าจะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าวิธีมูเป็นยังไงวันนี้ได้รู้แน่นอนครับอ่ะตอนนี้พักเบรกสักครู่หนึ่งครับ
ค่ะ
คู่หูคู่งาม